สองประเด็นสองทวิตนะครับที่ Elon Musk ออกมาทวิตนะครับแล้วก็ทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยนะครับตกไปถึง สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากปัญหาอะไรนะครับและโพสต์มีอะไรบ้างนะครับที่เป็นประเด็นสำคัญ และทำให้ตลาดคริปโตโดยเฉพาะแฟนคลับที่ ชอบใน Bitcoin เดือดกันเป็นแถวเดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับครับวันนี้เรามาติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับ Elon Musk อีกเช่นเคยนะครับในความเชื่อมต่อและความเชื่อมโยงเกี่ยวกับ Bitcoin นั่นเองนะครับดูเหมือนว่านะครับเราได้เสนอสองข่าวในวันนี้นะครับก็เป็นข่าวหนึ่งเป็นเรื่องของการที่ Elon Musk ได้ออกมานะครับและได้ทำให้ผู้คนแตกตื่นนะครับว่าเขาเนี่ย อา อาอาจจะ บริษัทของเขานะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Bitcoin อย่างเต็มตัวนะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกในข่าวที่สองนะครับประเด็นที่สองคือเขาล้อเลียนพวกเม่านะครับเกี่ยวกับราคาของ Bitcoin นะครับ ก็เดี๋ยวเรา เป็นอย่างไรนะครับเราต้องไปติดตามกันทีละประเด็นนะเอามาในประเด็นแรกก่อนนะครับดูเหมือนว่าตอนเช้า Elon Musk นะออกมาทวิตปั่นราคานะครับ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในครั้งนี้เป็นการปั่นราคาลงนะครับทำให้หลายๆคนต้องตกใจแล้วเทขายไปตามๆกันนะครับโดยอ้างอิงจาก Twitter นะครับของ Elon Musk นั้นเขาได้ออกมาโพสต์นะครับมีมคู่รักสองคนที่ทะเลาะกันโดยฝ่ายหญิงบอกว่าจะเลิกกับฝ่ายชายหากมีการเอ่ยถึงเนื้อเรื่องหรือเนื้อเพลงของ Linkin Park นะครับแต่ก็หาคนใหม่ได้แล้วนะครับเป็นเพลงที่ล้อเลียนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับ Bitcoin เช่นเคยนะครับก่อนที่ฝ่ายชายจะตอบว่า so in the end นะครับ it did not even matter นะครับอันนี้เป็นประโยคคำถามนะครับซึ่งส่วนเนื้อเนื้อหนึ่งของเพลงนะครับก็ได้ร้องถึง คำว่า in the end นะครับนั่นเองนะครับสิ่งที่น่าสนใจในแคปชั่นของ มีมนะครับดังกล่าวนาย Elon Musk ได้เขียนว่าพร้อมสัญลักษณ์รูปหัวใจสลายนะครับซึ่งบ่งบอกเป็นนัยยะว่าอาจจะเลิกกับ Bitcoin แล้วก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามโซเชียลก็ต่างพาตีความเหตุการณ์หลายอย่างและก็ ตีความหลายความหมายเลยนะครับอันนี้เป็นการตีความของสยามบล็อกเชนนะครับที่ เขากำลังจะ บอกถึงเรื่องนี้นะครับว่า Elon Musk อาจจะตีความเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับและในสุดท้ายนะครับแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยเราจะ ไปทำการวิเคราะห์กันนะครับแต่ก่อนเราจะไปทำการวิเคราะห์กันเรามาดูอีกข่าวก่อนดีกว่านะครับอีกข่าวเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของ Elon Musk ว่าอย่างไงนะครับเขาบอกว่า Elon Musk ยังไม่จบนะครับ Elon Musk ได้โพสต์ล้อเลียนเม่านะครับหลังที่ Bitcoin ร่วงแตะ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยภาพจากการทวิตเตอร์ที่ Elon Musk ได้ส่งมานะครับก็เป็นสามภาพใหญ่ๆนะครับอันแรกก็เป็นชายหญิงนะครับก็ มีการที่ ใช้โซเชียลมีเดียนะครับในการติดต่อสื่อสารกันที่ให้เห็นกล้อง หน้ากันนะครับตอนเวลานอนนะครับฝ่าย ชายก็บอกว่าคิดถึงคุณนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงก็บอกว่า why are you crying นะครับคุณร้องไห้ทำไมนะครับเราก็ตัดภาพมาทางฝ่ายชายนะครับฝ่ายชายก็บอก curse I miss you too นะครับนั่นก็คิดถึงคุณเหมือนกันแต่ว่าภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของฝ่ายชายครับที่ร้องไห้เป็นเพราะว่า หน้าแคปชั่นนะครับที่เป็นของฝ่ายหญิงเนี่ยก็คุยกับฝ่ายหญิงไปด้วยแล้วหน้า บนเดสก์ท็อปของคอมพิวเตอร์นะครับก็เป็นกราฟ Bitcoin ร่วงลงนะครับ การทวิตของ Elon Musk นะครับก็กำลังประกาศนะครับว่าเขาเป็นเองเนี่ยเป็นศัตรูกับ Bitcoin และดูเหมือนว่าเขาจะไม่เสียใจแม้แต่น้อยที่โพสต์ล้อเลียนนักลงทุนนะครับจนทำให้ราคาเหรียญคริปโตส่วนใหญ่เนี่ยร่วงลงอย่างฉับพลันนะครับแล้วเรามาฟังการวิเคราะห์กันนะครับในวันนี้ว่าเกมของ Elon Musk เป็นอะไรนะครับ อย่างหนึ่งนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Elon Musk เนี่ยก็เป็นคนรักสนุกนะครับแล้วก็เป็นคนชอบสนุกและเป็นคนชอบแสงด้วยนะครับเป็นคนหิวแสงมากๆนะครับฉะนั้นการทำอะไรของเขาต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็นึกถึง ความสนุกนะครับและผลประโยชน์ของเขาเองด้วยนะครับรวมถึงเราก็ไม่รู้นะครับว่าที่มาที่ไปนะครับเบื้องหลังเนี่ยการที่ใครเนี่ยมาเป็น partner กับ Elon Musk เนี่ย Elon Musk จะได้ผลประโยชน์มากน้อยขนาดไหนนะครับในการ ในการประกาศข่าวหรือในการทำข่าวหรือในการออกมาทวิตแต่ละครั้งนะครับแต่อย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมเชื่อคือ Elon Musk นะครับก็เป็นเหมือนหน้าฉากนะครับอันหนึ่งนะครับที่นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยพยายามที่จะ บงการเขาเหมือนกันนะครับในการที่จะควบคุมกลไกตลาดของคริปโตอย่างที่ผมบอกนะครับในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่า ปัญหาคริปโตตอนนี้นะครับที่ราคามันไม่ได้เติบโตไปมากนะครับเป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มรู้แกวนะครับเกี่ยวกับนักลงทุนใหญ่นะครับรายใหญ่มากขึ้นนะครับคือว่า นักลงทุนรายย่อยนะครับและนักลงทุนระดับกลางเนี่ยก็ไม่ยอมขายนะครับ เหรียญต่างๆนะครับรู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงเนี่ยเหรียญต่างๆเนี่ยมันต้องพุ่งขึ้นไปขึ้นไปบนดอยแน่นอนนะครับทำให้นักลงทุนจำนวนมากนะครับที่เป็นนักลงทุนที่ไม่มีสายป่านยาวนะครับแล้วก็เป็นนักลงทุนระดับกลางนะครับก็ไม่ได้เทขายในสินทรัพย์พวกนี้เท่าไหร่โดยเฉพาะ Bitcoin นะครับทำให้ นักลงทุนรายใหญ่นะครับก็ ต้องพยายามนะครับที่จะแก้เกมให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ย เทขายเหรียญ ต่างๆนะออกมา เพื่อให้มันเกิดสภาพคล่องนะครับแล้วก็ เหรียญจำนวนต่างๆเนี่ยนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยจะเข้าไปซื้อหรือจะไปฮุบมันมากขึ้นนะครับเพราะว่านักลงทุนรายย่อยก็ต้องขายนะครับเพราะความตกใจในเรื่องของข่าวเพื่อจะรักษา กำไรของตัวเองเอาไว้นะครับก็เลยทำให้ นักลงทุนรายย่อยก็ต้องเทขายนะครับและนักลงทุนรายใหญ่ก็จะเข้าไปเก็บ สินทรัพย์พวกนี้นะครับที่อยู่ในราคาถูกนะครับและพอระยะราคายืนไปสักพักหนึ่งนะครับหรือว่า เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับไอ้พวกเกี่ยวกับราคาของ Cryptocurrency ครับก็จะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับตามวัฏจักรของมันอย่างแน่นอนนะครับโดยที่วัฏจักรอย่างนี้นะครับผมต้องเรียกว่าเป็นวัฏจักรที่ เขาเรียกว่าต้องมีคนเจ็บนะครับแล้วก็ต้องมีคนที่เสียชีวิตในสนามรบ ในสนามรบนะครับผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่รอดนะครับสำหรับผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่ถือ สินทรัพย์เอาไว้นะครับและสามารถที่จะใช้วิกฤตของสินทรัพย์นี้สามารถเข้าไปซื้อ ความสำเร็จได้นะครับหรือสินทรัพย์พวกนี้เอาไว้ได้นะครับนั้น ผมเตือนว่ารายย่อยนะครับหรือว่า ใครที่เป็นนักลงทุนที่ไม่ได้มีสายป่านยาวไม่ต้องรีบนะครับที่จะ ขายนะครับเหรียญออกไปเร็วเกินไปนะครับเพราะการขายเหรียญเร็วเกินไปเราก็จะเสียโอกาสในอนาคตนะครับ แต่อย่างหนึ่งนะครับที่ผมกำลังจะบอกตอนนี้นะครับถ้าเกิด คุณไม่ขายเหรียญไปเลยบ้างนะครับในตลาดคริปโตนะครับ เงินต่างๆนะครับหรือราคาต่างๆนะครับมันก็จะขึ้นยากมากๆนะครับตามวัฏจักรของมันนะครับเพราะว่า รายย่อยนะครับก็พยายามถือเหรียญเอาไว้ส่วนรายใหญ่ก็พยายามซื้อมากยิ่งขึ้นและรายย่อยนะครับก็ไม่มีเงินที่จะซื้อเพิ่มเท่านั้นเองนะครับทำให้กลไกในเรื่องของการตลาดนะครับ demand supply และจำนวนเหรียญต่างๆที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมันไม่สมดุลมันไม่กลับเข้าที่นะครับฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและวิเคราะห์เอาดูนะครับว่า สิ่งที่ผมพูดอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะครับแต่อยากให้ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่า Elon Musk ได้ออกมาทวิตอย่างนี้ Elon Musk เป็นคนหิวแสงจะตายนะครับฉะนั้นการทวิตเหล่านี้นะครับถ้าเกิดเขาไม่มีเงินไม่มีใคร support เขาออกมาทวิตเพื่อความสนุกมันจริงหรือเปล่านะครับเราก็ต้องวิเคราะห์กันดูนะครับบางบางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปนะครับบางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องทฤษฎีเชื่อมโยงเหล่านี้บางทีก็ไม่ได้ถูกต้องนะครับเสมอไปไม่ได้ถูกทุกข้อมูลแต่เรื่องของวัฏจักรนะครับของตลาดคริปโต มันก็เป็นตามเศรษฐศาสตร์และการเงินอยู่แล้วนะครับ สินทรัพย์นะครับ มันไม่ได้มีการหมุนอย่างรวดเร็วนะครับ หรือว่าไม่มีการ สับเปลี่ยนนะครับ หรือ หมุนตามกระแสอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ จะทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยมันเติบโตได้ช้าลงนะครับ เพราะเงินมันอยู่กับที่นะครับ นั้นการจะเติบโตได้นะครับ ก็ต้อง มีจำนวนนะครับ หรือกระแส ของ เงินในตลาดคริปโตนะครับ หมุนสะพัดเหมือนกันนะครับ ที่จะทำให้ตลาดคริปโตมันดูหวือหวานะครับ มันดูฟู่ฟ้า มันดูที่ มีราคาขึ้น มีราคาลงกันตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดราคามันหยุดนิ่งอยู่กับเดิมนะครับ แล้วก็ราคามันกะได้ว่ามันจะขึ้นมันจะลงเท่านี้ มันก็ทำให้คนบางกลุ่มนะครับ พยายามที่จะเก็งกำไร ในระยะสั้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเกมตอนนี้นะครับ คือเขาต้องการตบ นักลงทุนที่มีเงินน้อยนะครับ ออกไปจากตลาดนะครับ เพื่อจะทำให้ ราคาของเหรียญคริปโตมันพุ่งสูงไปนะครับ ไม่ได้มาเก็งกำไรอยู่กันที่แค่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพัน อยู่ตรงนี้นะครับ ราคาขึ้นลงอยู่ตรงนี้ นักลงทุนรายใหญ่ก็พยายามที่จะตบนักลงทุนรายย่อยเหมือนกันนะครับ ที่จะไม่ให้ คนที่เข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับ ได้เปรียบเสมอไปนะครับ สำหรับวันนี้ข้อความวันนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสาร ของ Cryptocurrency นะครับ ได้ทุก สัปดาห์เลยทีเดียว เรามี สี่ ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ สามารถ ติดตามเราได้เลยนะครับ ก็เราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่แถบชุมชนนะครับ และก็ใต้โพสต์นี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ